ทีนี้เรื่องที่ควรจะดี เรื่องที่ควรจะดีก็คือ โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับ นี่ต้องบอกว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแน่ๆพัฒนากันมาตั้งแต่สามสิบบาทตั้งแต่มีใบบัตรสามสิบบาทจนกระทั่งวันนี้ไม่ต้องมีบัตรใช้บัตรประชาชน ประชาชนที่คือคนไทยทุกคนเนี่ยมีสวัสดิการทั้งหมด หลายคนบอกไม่ดีต้องบอกว่าดี สวัสดิการก็คือถ้าทำงานบริษัทเรามีประกันสังคมเป็นสวัสดิการ รักษาพยาบาล ถ้าเราเป็นข้าราชการพนักงานวิสาหกิจเราก็มีสวัสดิการในส่วนนั้น ถ้าเราเป็นชาวบ้านทั่วไปอาชีพอิสระ ไม่มีสวัสดิการเราก็ได้รับการคุ้มครองว่า บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาให้ ซึ่งครอบคลุมคนเหล่านี้ประมาณสี่สิบแปดล้านถึงสี่สิบเก้าล้านคน ทั้งประเทศนะครับเรียกว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศใช้บัตรทอง ทีนี้บัตรทองนี้ก็มีการปรับ ในการให้บริการมาโดยตลอด สาระสำคัญที่จะต้องบอกก็คือว่า เราเจ็บป่วยไปรักษาใช้บัตรทองก็คือใช้บัตรประชาชนไปยื่น ที่หน่วยที่เราเลือกไว้เป็นขั้นปฐมภูมิ หรือขั้นทุติยภูมิก็คือส่งต่อ เราไปเจ็บป่วยปั๊บเราจ่ายสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ เราจะไม่จ่ายเกินจากนี้ แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านร้องทุกข์กับไปที่สภาองค์กรผู้บริโภคคุณพี่สาลีอ๋องสมหวังร้องทุกข์มาที่ เอ็น บี ที ร้องทุกข์ไปที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ว่าเขาไปใช้บริการบัตรทองแล้วถูกโรงพยาบาลสถานพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชนที่ร่วมโครงการบัตรทองเรียกเงินเพิ่ม อ้างว่าค่าเวชภัณฑ์อ้างว่า ค่ายานอกบัญชี เรียกชาวบ้าน ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ชาวบ้านก็โอดครวญว่าทำไมต้องจ่าย คุยกับสปสชผมคุยเลขาธิการสปสชนายแพทย์จเดชท่านก็พูดดีใจหายเลยครับว่าไม่เก็บ ตามกฎหมายสปสชหลักประกันสุขภาพไม่เก็บเก็บแค่สามสิบบาทเท่านั้น ค่ารักษาพยาบาลทุกโรคมันครอบคลุมในสิ่งที่รัฐจัดสรรงบประมาณไปให้แล้ว ชาวบ้านไม่ต้องจ่าย ถ้าตรงไหนยังไม่ครอบคลุมสถานพยาบาลไปคุยกับสปสชเรียกเอาจากสปสชซึ่งที่ผ่านมาก็คุยกันมาโดยตลอดและก็จ่ายไปหมดแล้ว ห้าพัน ห้าพัน กว่ารายการ เพราะงั้น สถานพยาบาลต้องไม่ไปเรียกเก็บจากประชาชน แต่เอาเข้าจริงก็ยังเรียกเก็บอยู่ ยังเรียกเก็บอยู่ยังมีคนร้องทุกข์อยู่เรื่องนี้ทุกวัน เขาเรียกเก็บอยู่ครับ ทีนี้การเรียกเก็บเนี่ย เราต้องเข้าใจนะว่าประชาชนส่วนหนึ่งที่ไปใช้บัตรทองเนี่ยมีทั้งคนรายได้น้อยคนจนคนรวย ที่ไม่ได้มีสวัสดิการอย่างอื่นเขาก็มีบัตรทองเหมือนกัน คนรวยเขาใช้บัตรทองไม่น้อยนะครับ คนรวยที่ใช้บัตรทองไม่มีปัญหาเขาขอยานอก เขาขอห้องพิเศษแล้วเขาจ่ายเพิ่ม อ่าอันนั้นเขาก็ไม่โวยแต่ชาวบ้านโดยทั่วไปสิครับที่เขาเจ็บป่วยและใช้บัตรทองและถูกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรือผู้บริหารสถานพยาบาลเรียกเก็บเงินจากเขาเพิ่มเติม แล้วเขาไม่มีจ่ายเขามีจ่ายแค่สามสิบบาท เรียกเกินไปจากนี้เขาไม่มีจ่าย พอเขาไม่มีจ่ายเกิดอะไรขึ้นครับ พูดจาเสียงดัง ต่อว่าเขา ทำให้เขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็กลับบ้านไป บางทีค้างไอ้ที่เขาเรียกเรียกเพิ่มมาค้างไม่ได้จ่ายก็กลับบ้านไป ทีนี้การรักษาบางทีมันต้องต่อเนื่อง ทีนี้ไอ้ของเก่าก็ค้างทีนี้ก็ไม่กล้าไป ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับอะไรครับก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะครับ มันจึงมีการร้องเรื่องนี้กันไปที่องค์กรผู้บริโภคร้องไปที่สปสช ถ้าร้องไปสปสชสอบสอบปั๊บก็เรียกเอาเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยเอาไปให้ชาวบ้านผู้ร้อง แล้วสถานพยาบาลก็เรียกเก็บเอาจากสปสชเขาทำกันมาแบบนี้แต่ก็ยังเรียกกันอยู่ คุณหมอจเด็จนั่งแถลงข่าวกับพี่สาลีอ๋องสมหวังยืนยันว่าจ่ายแค่สามสิบบาทที่เหลือครอบคลุมหมดแล้วแล้วถ้ามีตรงไหนที่ไม่ครอบคลุมไปเรียกเอาจากสปสช ถ้ามันยังไม่ครอบคลุมมันมีไอ้สิ่งไหนที่มันจะต้องจ่ายเพิ่มจริงๆคุยกับสปสชแล้วสปสชจะเป็นคนจ่ายให้ ไปฟังคำยืนยันเรื่องนี้จากคุณหมอจเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสชหน่อยครับ
ว่าบางครั้งก็มีการ เรียกเก็บเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ทีนี้ถามว่ากฎหมายเรากำหนดอะไรกฎหมายไม่ได้บอกว่า ไม่หน่วยบริการหรือโรงพยาบาลไม่สามารถเก็บค่าบริการกับประชาชนได้นะครับเก็บได้นะครับแต่เป็นไปตามที่คณะกรรมการกำหนด ตอนนี้คณะกรรมการได้กำหนด ให้ผู้ที่เข้ารับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยต้องเสียค่าบริการสามสิบบาทต่อครั้ง ยกเว้นท่านเป็นผู้ที่รับการยกเว้น ได้แก่เด็กผู้สูงอายุ ผู้ที่อยู่ในภาวะที่สังคมต้องช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆ หรือหากท่านในครั้งนั้นไปไม่สะดวกจะจ่ายค่าบริการสามสิบบาทท่านก็จะแจ้งหน่วยบริการก็ได้ว่าไม่ประสงค์จะจ่าย อย่างนี้คือกติกาของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดังนั้นด้วยกติกาดังกล่าวก็อาจจะเกิด ส่วนหนึ่งเท่าที่เราเคยเข้าไปดูแลนะครับว่าเมื่อเกิดปัญหาว่าพี่น้องประชาชนร้องมาหรือว่าหน่วยบริการแจ้งเราเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของปัญหาการสื่อสารไม่ตรงกัน แล้วก็ถ้าฝั่งพี่น้องประชาชนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า ฉันจะต้องจ่ายหรือไม่จ่าย ก็จริงๆตรงนี้ก็ขออนุญาตสื่อสารพี่น้องประชาชนว่าโดยกติกาเราเนี่ยท่านจ่าย อย่างสูงสุดก็สามสิบบาทนะครับผม แต่ส่วนที่มีปัญหามากๆอีกอันหนึ่งก็คือตัวหน่วยบริการเอง ส่วนใหญ่ท่านมักจะ ส่วนหนึ่งคือท่านอาจจะไม่ได้ทราบกติกาที่เปลี่ยนไปของสปสช เพราะบางครั้งสิทธิประโยชน์ออกมาใหม่ๆเนี่ยท่านก็บางทีมันก็ตามไม่ทันอย่างที่คุณสาลีช่วยยกตัวอย่างเนี่ยเท่าที่ลงไปสอบถามเนี่ยทางหน่วยบริการเองเนี่ยเนื่องจากมีผู้ให้บริการอยู่หลายระดับ ในส่วนหน้างานเองเนี่ยเมื่อแจ้งกับพี่น้องประชาชนว่าจริงๆค่าบริการตัวเนี้ยเป็นค่าบริการที่สูงนะ แต่ท่านมีประโยคต่อไปครับว่าแต่ เราให้บริการท่านโดยไม่คิดค่าบริการไอ้ตรงคำว่าแต่เนี่ยครับพี่น้องประชาชนท่านท่านท่านไม่ได้จำตรงนั้นแล้วครับเพราะว่าท่านฟังครั้งแรกว่ามีค่าบริการที่สูงท่านก็จำมาเลย เราไปตรวจสอบเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่กรณีที่คุณสาลียกตัวอย่างเนี่ยเป็นส่วนที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้มีการจ่ายชดเชยให้โรงพยาบาลก็สามารถมาเบิกกับสปสช.ได้ดังนั้นประเด็นปัญหาตรงนี้แหละครับ ที่นำมาซึ่งปัญหาดังกล่าวได้ถูกนำเข้าเสนอคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคณะกรรมการควบคุมมาตรฐานบริการก็เห็นตรงกันนะครับว่าเราคงต้องอ่ามีการสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของหลักเกณฑ์กติกาตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประเด็นอันอันหนึ่งก็คือว่า ขณะนี้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ออกแผนปฏิบัติราชการประจำ ปีใหม่นะครับโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กำหนดว่ากรณีที่มีการเรียกเก็บหรือปัญหาการเรียกเก็บเนี่ยอาจต้องให้สำนักงานคือสปช.เนี่ยเข้าไปดูแล สำนักงานก็จะออกกฎเกณฑ์กติกาในการดูแลอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากเกิดกรณีดังกล่าวเนี่ยอยากจะขอให้ตรงหน้างานเนี่ยช่วยกรุณา พิจารณานิดนึงก่อนว่าถ้าเกิดมี โรงพยาบาลมีความจำเป็นหรือคิดว่าจะต้องมีการเรียกเก็บค่าบริการมากกว่าสามสิบบาทเนี่ยให้ท่านกรุณาติดต่อมายังสปสช.ก่อนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราจ่ายอยู่แล้วแล้วท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอยู่ในสิทธิประโยชน์หรือไม่อย่างไรก็จะได้ทำให้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ว่าไปเรียกเก็บล่วงหน้าแล้วก็ตอนหลังเมื่อเราจ่ายชดเชยไปเนี่ยมันจะเข้าข่ายว่าท่านเรียกเก็บซ้ำซ้อนเอาท่านต้องไปคืนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเราจะเปิดช่องทางในการที่จะให้ทั้งพี่น้องประชาชนและหน่วยบริการนะครับในการเข้ามา อาสอบถามก็หลักช่องทางง่ายๆก็ โทรศัพท์ของเรานะครับ call center หนึ่งสามสามศูนย์นั่นก็โทรมาได้เลยเพราะฉะนั้นก็เรียนประชาสัมพันธ์หากพี่น้องประชาชนอยู่หน้างานแล้วสงสัยว่าการที่ถูกเรียกเก็บดังกล่าวนี้อยู่ในกติกาหรือไม่ท่านก็โทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเพิ่มเราเป็นเพื่อนก็ได้นะครับที่ S I N H S O ท่านก็เทคเข้ามานะครับหน่วยบริการก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดตรงหน้างานห้องห้องเก็บเงินที่เกิดมีความรู้สึกว่าจะต้องเก็บเงินผู้ป่วยหรือประชาชนมากกว่าสามสิบบาทเนี่ยท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บหรือไม่เก็บท่านอาจจะโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์เพื่อสอบถามก่อนว่าค่าบริการดังกล่าวเนี่ยตรงนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่แล้วทางสปช.ได้มีกติกาใดที่จะ ได้ได้ให้บริการหรือไม่ต้องเรียนนะครับว่าระบบการจัดสรรงบประมาณของสปช.ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรหลักๆก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพี่น้องประชาชนบริการโรคง่ายๆเราก็จ่ายเป็นเหมาล่วงหน้าไปให้กับโรงพยาบาลดังนั้นเงินที่โรงพยาบาลที่ได้รับไปเนี่ยท่านก็เอาไปซื้อหยูกซื้อยาอะไรให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเรียกเก็บกับพี่น้องประชาชนถ้ามีพี่น้องประชาชนมีความจำเป็นถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อต้องนอนพักค้างที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็มีการจ่ายอีกระบบหนึ่งให้ตามความรุนแรงของโรค แต่นอกเหนือจากนั้นเราเข้าใจนะครับพี่น้องประชาชนบางครั้งอาจจะไปไม่ที่ตรงที่บ้างไปไม่ไม่ถูกต้องตามหน่วยบริการที่ตัวเองมีทะเบียนอยู่บ้างตอนนี้เราก็ยกเลิกกติกาเดิมหมดแล้วนะครับท่านไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนให้มาเรียกเก็บจากสปสช.
ครับชัดเจนครับคุณผู้ชมครับสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง ถือบัตรทองไปใช้สิทธิ์นะครับไปให้ถูกที่ถูกสิทธิ์ ขั้นต้นไปที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเสียสักบาทหนึ่ง ถ้าไปยังสถานพยาบาลที่ต้องถูกส่งตัวไปอันนี้ก็มีใบส่งตัว ซึ่งสปสช.ก็จะยกเลิกตรงนี้เท่าที่จะใช้เท่าที่จำเป็น นะครับเพราะงั้น ถ้าเราไปรักษาพยาบาลสถานพยาบาลบัตรทอง เสียแค่สามสิบบาทเท่านั้นครับ แล้วถ้าโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่มาเสนอว่าอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มอีก สองพัน นะอีกห้าร้อยนะอีกหมื่นหนึ่งนะ ไม่ต้องจ่ายเลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ห้าพัน กว่ารายการมันครอบคลุมสปสช.ก็จ่ายเงินให้กับสถานพยาบาลนั้นไปหมดแล้วครอบคลุมแล้วเราไม่ต้องจ่าย ถ้าเขายังเรียกจ่ายอยู่ ให้ทำหน้าที่โทรไปที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เขาเคลียร์กันเอง ว่าเนี่ยผมมาใช้บริการที่เนี่ยแล้วถูกเจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงินเพิ่มผมต้องจ่ายไหมให้สปสชเขาเคลียร์กันเองเลย ในขณะเดียวกันสถานพยาบาลอันนี้ก็ไม่เอาเปรียบ ถ้าสถานพยาบาลบอกว่าในรายการ ห้าพัน กว่ารายการไม่อยู่ในรายการที่สปสชจ่ายหรือกำหนดมาก่อน คุณก็ไม่ต้องไปเรียกเอากับผู้ป่วยหรือญาติ ให้ติดต่อไปที่สปสช รับเงินจากสปสชก็ไปเคลียร์กันในระดับฝ่ายบริหารจัดการ เพราะงั้นสถานพยาบาลเรียกเอาถ้าเห็นว่าตรงไหนที่ไม่ครอบคลุมคุยกับสปสช เบิกเงินเก็บเงินจากสปสช ประชาชนถ้าถูกเรียกเก็บติดต่อสปสชไม่ต้องจ่าย ผมว่าวันนี้มันต้องชัดเจนแล้วนะครับแล้วถ้าใครจ่ายไป ทำหนังสือร้องทุกข์ไปที่สปสช แล้วสปสชก็จะเรียกเงินคืนให้พร้อมดอกเบี้ยด้วย เนี่ยครับ พันยืนยันชัดเจนยกเว้นว่าคนที่ต้องการจะไปได้สิทธิพิเศษอยากจะได้ยาที่นอกเหนือจากบัญชีอยากจะได้ห้องพิเศษและใช้บัตรทองอันนี้ ไม่ว่ากันถ้าจะไปเพิ่มเติมตรงนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ทั่วทั่วไปชาวบ้านใช้บัตรทองจ่ายแค่สามสิบบาทเท่านั้นที่เหลือ ไม่ต้องจ่าย ถ้าโรงพยาบาลจะเรียกเก็บให้ไปเอากับสปสชครับ